สวัสดี FC แฟนช่องถุงเงินพารวยเนาะค่ะ มื้อนี้ถุงเงินพารวยจะพาไปตามตัวเลขแนวทางของอาจารย์บุรีรัมย์เนาะค่ะเนาะ อาจารย์บุรีรัมย์ให้ตัวเลขแนวทางมา เลขบ่หลายคู่เนาะค่ะเนาะ เลขบ่หลายคู่ อาจารย์บุรีรัมย์ตัวเลขแนวทางมางวดที่ผ่านมาบ่เข้าเนาะค่ะเนาะ งวดที่ผ่านมาไม่เข้านะคะ ก่อนสิไปเบิ่งตัวเลขแนวทางอาจารย์บุรีรัมย์เนาะค่ะเนาะ กะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเนาะค่ะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆ ในช่องถุงเงินพารวยเนาะค่ะเนาะ เลขบ่หลายคู่เนาะค่ะ เลขอาจารย์บุรีรัมย์บ่หลายคู่เด้อค่ะเด้อ เลขอาจารย์บุรีรัมย์จับคู่ให้ มีสามคู่ จับคู่ให้เนาะค่ะ มีสามคู่ เลขสามตัวสองคู่เนาะค่ะ แล้วเลขล่างตัวเดียวนะคะ พร้อมกับเลขวิ่งเนาะค่ะ พร้อมกับเลขวิ่งหลักสิบ เลขวิ่งหลักสิบ เดี๋ยวถุงเงินพารวยให้เบิ่งนำเลยเนาะค่ะเนาะ เลขวิ่งหลักสิบนะคะ หลักสิบล่างเนาะค่ะ หลักสิบล่าง FC ให้มาเนาะค่ะเนาะ งวดที่ผ่านมา ถุงเงินบ่ได้มาลงเนาะค่ะ เพิ่นให้หา เพิ่นให้ 385 เนาะค่ะ เข้าที่ 5 นะคะ หลักสิบ วันนี้เพิ่นมาแบ่งปันเนาะค่ะ เป็น FC นะคะ FC แบ่งปันนะคะ เพิ่นแบ่งปันให้ เป็นตัวเลขแนวทางหลักสิบ หลักสิบล่างเนาะค่ะเนาะ หลักสิบล่าง เอาค่ะ ผู้ใดสะดวกจด จดได้เลยเนาะค่ะเนาะ ใครสะดวกจด จดได้เลยนะคะ เลขอาจารย์บุรีรัมย์นะคะ วิ่งรูด วิ่งรูดที่ 9 เด้อค่ะ วิ่งรูด 9 สายวิ่งเด้อค่ะเด้อ สายวิ่ง วิ่ง 9 บนนะคะ วิ่ง 9 บน เพิ่นให้วิ่งรูดเลยเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดสะดวก ผู้ใดสะดวกจด จดได้เลยเด้อค่ะ วิ่งรูดนะคะ วิ่งรูดที่ 9 วิ่งรูด 9 เด้อค่ะ บนนะคะ วิ่งรูด 9 จับคู่ให้นะคะ จับคู่ให้สามตัว จับคู่ให้สามตัวที่ 593 594 แปลกเนาะค่ะ เพิ่นวิ่ง 9 บน แต่ว่าเพิ่นมีตัวเลขจับคู่มาให้อีกต่างหากเนาะค่ะเนาะ จับคู่ให้ที่ เพิ่นตัดออกมาเด้อค่ะ 93 94 ตัดออกมา 55 เนาะค่ะเนาะ เพิ่มมาให้ที่ 55 ล่าง เพิ่นให้ล่างนำเด้อค่ะ ล่างตัวเดียวเด้อค่ะเด้อ ล่าง เพิ่นให้ที่ 4 จับคู่ให้ตัวเดียวที่ 48 จับคู่ให้ตัวเดียวเลยเนาะค่ะเนาะ จับคู่ให้ตัวเดียวที่ 48 เพิ่นแยกบนแยกล่าง แต่จริงๆ แล้วเอาล่างบนได้เด้อค่ะ เลขบ่หลายคู่เนาะค่ะเนาะ เลขมันบ่หลายคู่ เอาล่างบนได้เลยเด้อค่ะ เลขบ่หลายคู่เนาะ เดี๋ยวให้แคปหน้าจอเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะให้แคปหน้าจอนะคะ เดี๋ยวจะให้แคปหน้าจอตัวเลขแนวทางอาจารย์บุรีรัมย์เนาะค่ะ เอาค่ะ ก่อนจะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดสนใจอยากวางแนวทางเนาะค่ะ ใครสนใจอยากวางแนวทางในช่องถุงเงินพารวยเด้อค่ะเด้อ ID Line นะคะ ID Line เนาะค่ะเนาะ ID Line WLK246 เนาะค่ะ หรือเบอร์โทรนะคะ 0946528893 เบอร์โทรบ่แม่น ID Line เด้อค่ะ เบอร์โทรโทรสายตรงได้นะคะ แต่ว่าถ้าโทรไลน์นะคะ ต้องเป็น WLK246 เด้อค่ะเด้อ หรือใครสนใจอยากดูดวงนะคะ ก็ทักมาได้ หรือใครสนใจอยากวางแนวทางตัวเลข ก็ทักมาได้เนาะค่ะ แนวทางตัวเลขของถุงเงินพารวยเนาะค่ะ อยากเอาตัวเลขแนวทางมาลงในช่องเนาะค่ะ เพื่อจะให้ FC ได้เห็นเนาะค่ะเนาะ ทุกคนที่ติดตามในช่องถุงเงินพารวยนะคะ อยากให้ถืกเลข อยากให้ได้นำเขากะทักเข้ามาวางแนวทางได้เนาะค่ะเนาะ เอาค่ะ เดี๋ยวให้แคปหน้าจอตัวเลขเลยนะคะ ของอาจารย์บุรีรัมย์นะคะ เพิ่นบ่เน้นเนาะค่ะเนาะ บนให้วิ่งรูดที่ 9 นะคะ บนวิ่งรูดที่ 9 ล่างวิ่งรูดที่ 4 นะคะ แคปหน้าจอเลยค่ะ แคปหน้าจอเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เอาค่ะ แคปหน้าจอแล้วต่อไปนะคะ ต่อไปจะเป็นแนวทางนะคะ คลิปนี้สองเซียนเลยเด้อค่ะ แนวทางของเลขวิ่งหลักสิบเด้อค่ะ เลขวิ่งหลักสิบล่าง FC ส่งมาให้เนาะค่ะ FC เลขวิ่ง เลขวิ่งนะคะ เลขวิ่ง เลขวิ่งเนาะค่ะ FC ส่งให้ เลขวิ่ง FC ส่งให้ วิ่งล่างเนาะค่ะ วิ่งล่าง หลักสิบ ผู้ใดหาหลักหน่วยมาใส่แม่นๆ จับใส่ได้เลยเนาะค่ะเนาะ เลขวิ่งนะคะ FC ส่งให้ วิ่งล่างหลักสิบ หลักสิบเด้อค่ะ 3 4 5 หลักสิบเนาะค่ะเนาะ หลักสิบ งวดวันที่ 16 ตุลาคม 67 งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้เข้าที่ 5 เนาะค่ะเนาะ เข้าที่ 5 หลักสิบนะคะ เพราะว่าถุงเงินบ่ได้ลงเนาะค่ะเนาะ ถุงเงินพารวยไม่ได้ลงนะคะ เดี๋ยวแคปหน้าจอเลยค่ะ เลขวิ่งหลักสิบนะคะ ผู้ใดมัก 3 กะจับ 3 ใส่เนาะค่ะ หรือผู้ใดได้หลักหน่วยแม่นๆ มา มาจับใส่ได้เลยเนาะค่ะเนาะ ตรงกันกับอาจารย์บุรีรัมย์อยู่เด้อค่ะ อาจารย์บุรีรัมย์นะคะ อาจารย์บุรีรัมย์ให้เนี่ยค่ะ ให้ 4 ตัวเดียวเลยคือ 48 ได้หลักสิบพร้อมเด้อค่ะ ตรงกันเด้อค่ะ ตรงกันนะคะ แคปหน้าจอเลยค่ะ แคปหน้าจอแล้วนะคะ เอาค่ะ จบคลิปนี้แล้วก็ขอขอบคุณ FC เนาะค่ะเนาะ ที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเนาะค่ะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆ จบคลิปนี้ก็ขออวยพรให้ FC เนาะค่ะเนาะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้ทุกคนโชคดี โชคดี สิ่งที่คิดสิ่งที่รอสำเร็จนะคะ ขอบคุณและขอบคุณค่ะ